สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ จะมีให้ชมวันละสี่คลิปนะครับ สี่รอบจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ของทุกวันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ หุ้นไทยเช้า สิบโมง หุ้นไทยเที่ยงเที่ยง ครึ่ง หุ้นไทยบ่ายบ่ายสองโมงครึ่ง หุ้นไทยเย็นก็สี่โมงเย็นครึ่งนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ สำหรับรอบเช้า สิบโมงออกมาแล้วนะครับ ห้าสองสามศูนย์ นะครับ เด้งเลยนะครับ สายรูดนะ ให้หนึ่ง สอง สามมาสองกับสามนะครับอ่าสายรูดเท่านั้นนะครับ ผู้เจาะหายต่อมนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ช่องนี้เจาะไม่แม่นแต่ตัวเด่นเนี่ยโอเคอยู่ ผ่านผ่านอยู่ คะแนนสิบให้เก้าครึ่งอ่าประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นตามนี้เลยให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลงเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง รอบนี้หุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยง สี่กับห้านะครับ สี่ กับ ห้านะครับ รองคือ หกนะ เน้นที่ห้านะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้านะครับ ส่วน สี่ห้า สี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับอืมประมาณนี้ตัวรองคือหกนะ ใครชอบหกก็จัดไปนะครับ ส่วนรูดก็คือรูดสี่กับห้านะครับอืมประมาณนี้เด่นบนนะครับเด่นบน เด่นบนสองสามสี่ห้าหกนะครับสองสามสี่ห้าหก เน้นที่ สามสี่ห้าหกนะ บนนะครับ บนนะ บนอย่างเดียวไม่ต้องไปแก้บนนะครับอ่าบนอย่างเดียวประมาณนี้ ขอขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ อืมพบกันใหม่ก็หุ้นไทย บ่ายนะหุ้นไทยบ่าย พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายสำหรับหุ้นไทย เช้าหุ้นไทยเที่ยงก็ผ่านไปแล้วนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับลำดับต่อไปนะพบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ ได้เฮได้กรี๊ดนะครับอ่าสวัสดีครับ